เชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้ครับเชฟอำนาจธนังสวัสดิ์หรือเชฟเก่งเลขาสมาคมเบเกอรี่แห่งประเทศไทย
จากที่ผ่านมานะครับผมเชฟไก่การทำงานควบคุมสติไม่ดีเกิดอาการลนและทำไม่ทันครับผม
เขามั่นใจครับว่าชัยชนะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบใดผมสามารถรังสรรค์นำออกมาเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบได้ครับ
แต่วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
ต้องบอกเลยนะว่าเชฟไก่เหมือนจะเจอศึกหนักอีกแล้ว
อันนี้ความสวยงามของทั้งสองคนเท่าที่ดูแล้วนะฮะไล่เลี่ยกันมากนะครับ
เหลือเวลาอีกสามนาที
เหลือเวลาอีกสามนาทีครับ
ทันนะเนี่ย
พุธนี้ห้าทุ่มตรงห้ามพลาด